คอนสารมีน้ำผุดไหล
ชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญา ต่อยอดศาสตร์พระราชา เติมภูมิปัญญาชุมชน ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดเจดีย์บ้านนาเขิน ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เป็นชุมชนเก่าแก่มาแต่โบราณสมัยรัตนโกสินทร์ เป็นดินแดนเส้นทางผ่านสู่ภาคเหนือ มีปู่หมื่นอร่ามกำแหง หรือหลวงพิชิตสงคราม เป็นเจ้าเมืองคนแรกของอำเภอคอนสาร ปัจจุบันมีอนุสาวรีย์ที่ชาวอำเภอคอนสารได้พร้อมใจกันสร้างขึ้น เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าเมืองคนแรก ชาวอำเภอคอนสารนิยมเรียกตนเองว่าไทยคอนสาร เนื่องจากมีบรรพชนย้ายถิ่นฐานมาจากนครไทยจังหวัดพิษณุโลก มีภาษาพูดเฉพาะถิ่นที่มีสำเนียงไพเราะน่าฟัง
สิเห็นได้ว่าภาษาเว้าของชาวคอนสารแตกต่างจากภาษาอีสานทั่วไป ก็เพราะว่าภาษามาจากชาวนครไทยและชาวลมสัก และก็มีบรรพบุรุษมาจากเมืองพิษณุโลกนั่นเองค่ะ คนทั่วไปและชาวคอนสารจึงมักเอิ้นเจ้าของว่าไทยคอนสารค่ะ
คนไทยคอนสารดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีความรัก ความสามัคคี มีกลุ่มจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาชุมชนให้มีความสะอาด หน้าบ้าน น่าอยู่ น่ามอง ตามครรลองที่ดีงาม เข้าวัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำ ปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา มีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเป็นแหล่งเรียนรู้อยู่ภายในวัด เพื่อการสืบทอดรักษามรดกภูมิปัญญาของท้องถิ่น
เจริญพร ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพพระครูนันทาเจติยาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอคอนสารเจ้าวาดวัดเจดีย์ ในฐานะวัดเจดีย์เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ของจังหวัดชัยภูมิ วัดเจดีย์ ได้นำแนวคิดชุมชนคุณธรรม ในการส่งเสริมอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เช่นอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม อบรมศีลธรรมประชาชน
วัดเจดีย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยคอนสาร มีพระประธาน เจ็ดร้อย ปี เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยคอนสารและพุทธศาสนิกชนทั่วไป แวะมาสักการะบูชากราบไหว้เป็นประจำ ช่วงงานบุญประเพณีเดือนสามจะมีงานนมัสการปิดทองพระประธานเป็นประจำทุกปี รวมถึงงานบุญเดือนสี่ประเพณีไทยคอนสาร มีพิธีสักการะดวงวิญญาณปู่หมื่นอร่ามกำแหง ขบวนแห่ทางวัฒนธรรม กิจกรรมต่างๆ และการเล่นสบ้าเดินขาโถกเถก อำเภอคอนสารมีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม คนไทยคอนสารช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการกักเก็บน้ำจากฝายมีชีวิต มีภูมิปัญญาและวิถีชีวิตที่น่าชื่นชม ทั้งการปลูกหม่อน เลี้ยงไหม ทอผ้า ซึ่งมีลายผ้าขิดดอกแก้วเป็นลายเฉพาะของท้องถิ่น นำไปตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกาย บ่งบอกอัตลักษณ์ถิ่นฐานอย่างชัดเจน มีผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญา งานประดิษฐ์จากผ้า ทำเป็นพานบายสี พานขันหมาก พวงมาลัย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เป็นรายได้ของชุมชน มีอาหารประจำถิ่นที่มีรสชาติอร่อยขึ้นชื่อ ทั้งคั่วเนื้อ คั่วปลา ข้าวตอก พื้นที่ของอำเภอคอนสารมีต้นหมากเป็นจำนวนมาก มีการโหนลมเก็บหมากที่หาชมได้ยากยิ่ง มีสะพานไม้หมากที่อยากให้ทุกท่านมาสัมผัส พร้อมที่พักแบบโฮมสเตย์ ท่องเที่ยวเชิงคุณธรรมบวรออนทัวร์ครั้งต่อไป ขอเชิญไปเที่ยวที่ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดเจดีย์บ้านนาเขิน ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ แล้วท่านจะภูมิใจเมื่อได้มาเยือน